ชิงช้าสวรรค์ค่ะ
โอ้โหยังคลึกครื้นกันอยู่
ใช่แล้วค่ะช่วงคอนเทนต์นะคะบรรยากาศการแข่งขันแชมป์ออฟเดอะแชมป์ค่ะกำลังเข้มข้นและต้องบอกกำลังตื่นเต้นไปทุกขณะเพราะว่ารอกันมาเป็นปีเลยนะคะ
โดยเฉพาะวันนี้นะครับเป็นรอบเพลงช้าผ่านไปแล้ว2โรงเรียน
ค่ะ
แฟนๆของแต่ละโรงเรียนคนมาเชียร์เยอะแยะมากมายนะครับแต่ที่แน่ๆคุณส้มรู้ไหม
ค่ะ
นอกจากแฟนของแต่ละโรงเรียนคุณผู้ชมทางบ้านนะครับ
ค่ะ
จองบัตรคือบัตรที่นั่งเนี่ยเข้ามาชมด้วย
ค่ะ
เราขอเสียงคุณผู้ชมทางบ้านไหมที่เขามาเชียร์ทั้ง3 โรงเรียนเลยสักหน่อยไหม
โอ้ใช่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 แล้วค่ะ
อ้าวคุณผู้ชมที่มาทางบ้านนะครับขอเสียงหน่อย เยอะมากเลย โอ้โห
โอ้
ก็อยาก
ถึงว่าเราก็มองเอ๊ะหน้าตาอย่างนี้ไม่ใช่อยู่แถวโรงเรียนนวมินทร์นะเอ๊ะ
เอ๊ะหน้าแบบนี้ก็ไม่ใช่คนอุตรดิตถ์เอ๊ะหน้างี้ก็ไม่ใช่คนโคราชพระท้อคนพระโขนงนี่เอง
ไม่ใช่ เอ๊ะนี่ก็ไม่ใช่
มาถึงโรงเรียนนวมินทราชินูทิศเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้ากรุงเทพส่งเข้าประกวดด้วยบทเพลง พินลานางครับ
ไปพบน้องๆโรงเรียนนวมินทราชินูทิศเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้ากรุงเทพนะคะกับบทเพลงพินลานางค่ะ
ขอให้พระธาตุ เป็นพยานความหักของเฮาสองคน ว่าเฮาสิฮัก และกะซื่อสัตย์ต่อกันตลอดไป
เฮาสิฮัก และซื่อสัตย์ต่อกันตลอดไป
พระธาตุพนมกระผมขอร้องที่เคยสาบานกับน้อง จะรักกัน ตลอดไป หากใครสักคน รับปากแล้วเกิดเปลี่ยนใจ อย่าให้เขาเป็นอะไร ให้โทษมาลงที่ ผม มุมไหนใครมองอายก็ต้องแพ้ ไม่ใช่หัวใจอ่อนแอ มันแพ้ตั้งแต่เกิดมา เขาหล่อเขารวย มากด้วยยศศักดิ์เงินตรา อายจนตั้งแต่เกิดมา มีแต่ก้อนดิน กับกลิ่นสาบโคลน พิน เพลงนี้ไม่มีต่อว่า มีแต่จะมา ร่วมด้วยอวยพรให้ เธอ หากอยู่เสมอ จง ได้เจอแต่สิ่งดีงาม พระธาตุพนมก้มกราบอีกครั้ง ความรักที่มันจืดจางไม่ขอผิดกับใคร ปล่อยให้สายลม ลำโค้งพัดโบกเศร้าไป อายจนอายเข้าใจ ฝากเสียงพินไป อำลา จากนาง อายหักเจ้าหลายหลาย พระธาตุพนมก้มกราบอีกครั้ง ความรักที่มันจืดจางไม่ขอเอาผิดกับใคร ปล่อยให้สายลม ลำโค้งพัดโบกเศร้าไป อายจนอายเข้าใจ ฝากเสียงพินไป อำลา จากนาง
เชิญค่ะ เชิญค่ะ เยี่ยมจริงๆ
สามโรงเรียน
โอ้ย
ไม่รู้ว่าจะรักใครดีเลย
อ้าวไปไหนพระคุณมานี่เร็ว
อ้าว ดูสิไม่กล้าข้ามน้ำโขงมาคุยกับเราซะอย่างนั้นแหละ
เอ้ย
ครับ สวัสดีครับ ผมนายจักรินทร์ศิลานะครับ ชื่อเล่นชื่อเต้ยครับ อายุ 18 ปีครับผม อยู่โรงเรียนนวมินทราชินูทิศเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้าครับผม
เป็นยังไงเราเป็นโรงเรียนเดียวเลยนะที่เป็นแชมป์ประจำฤดู แล้วหลุดเข้ามา ถึงรอบชิงแชมป์ออฟเดอะแชมป์ในความรู้สึกเป็นไงบ้างลูกเต้ย
ครับ ตอนนี้ก็รู้สึกตื่นเต้นมากนะครับ ก็ยังตื่นเต้นอยู่เหมือนเดิมเลยนะครับผม
เพราะอีก 2โรงเรียนที่เขามาแข่งกับเราวันนี้เขาเป็นรองแชมป์ประจำฤดู
ครับ แต่ถึงจะเป็นรองแชมป์แต่มีความสามารถมากเลยครับผม
เห็นหรือเปล่ามีความรู้สึกว่านางเอกเรายังอินอยู่เลยยังร้องไห้อยู่เลยอ่ะคืออะไรอ่ะเชิญหน่อยได้ไหมเชิญหน่อยได้ไหมมางี้หน่อย
เชิญเลยลูก ชื่อเล่นชื่อน้อง
ทำไม ยัง ชื่อน้อง
น้ำตาลค่ะ
น้ำตาล
น้ำตาลมีน้ำตาตลอดเลยทำไมยังอินอยู่เหรอคะหรือไงคะ
ค่ะ
มันคิดถึงอะไรอยู่มันทำไมยังต้องร้องยังแบบยังค้างคาอยู่อย่างเงี้ย
คือแบบว่า อินค่ะไปกับเนื้อเพลงค่ะ แล้วก็นึกถึงแต่สิ่งที่ เราเคยผิดหวังมาค่ะ
ลองเลยปัจจุบันทันด่วนดูซิว่าจะอินขนาดไหนน้ำตาลกลับบ้านลูก
อ๋อ
คนอย่างลูกอย่าไปคบกับไอ้เต้ยไอ้ไล่หัวนอนไปแบบนี้ไม่ได้มันจะเลี้ยงน้ำตาลได้ยังไงน้ำตาลกลับบ้านลูกมีคนดีรออยู่
ไป โอ้โหไหนดีไหนดี
เห็นไหมเนี่ย ชายหนุ่มนักเรียนนอกนั่ง
โอ้
อยู่นี่ พ่อจะให้น้ำตาลเนี่ยไปแต่งกับเขาไปไง
โอ้โห
แค่ดูเขาพูดภาษาอังกฤษ เสดย
เนื้อรอเมนเตน
นี่เป็นไงลูก
โอ้นักเรียนนอกประเทศไหนเนี่ย
โอ้เลยน้องเลยน้ำตาไม่ไหล
เลยยังอินอยู่เลยนะคะอ๋อนะคะขอบคุณน้องน้ำตาลค่ะ
เจอพระเอกเข้าไป อุ้ยขอบคุณน้องน้ำตาลลูกขอบคุณลูก
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณน้องเต้ยครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะแล้วขอเชิญทั้งสองโรงเรียนนะคะโรงเรียนอุตรดิตถ์และโรงเรียนมัธยมด่านขุนทดนะคะขึ้นบนเวทีค่ะ